สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่สนใจเรื่องผึ้งครับ เอาละครับมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาจับผึ้งตามเคยแล้วครับ นะครับผึ้งของนี่ มันอยู่ สองเดือนกว่าแล้วเนี่ย คิดว่าน่าที่มีน้ำหลายแล้ว น่าที่สองเดือนกว่าแล้วครับ จำบ่ผิด เพราะว่าค้าเจ็บของอื่นอยู่ กองนี้ก็เลยมาเก็บรอบสุดท้าย แต่ว่ากระบวนรอบสุดท้ายหรอกเพราะว่ามันเหลืออยู่ อีกไม่อยู่สิบกว่ากองที่มันเข้า เมษาที่ไปเก็บมิถุนาบ่เนี่ยช่วงนั้น ที่ไปเก็บนั่งช่วงเดือนมิถุนาให้เขาสั่งแค่น้อยก่อน เพราะว่ามันให้เวลาเขา คันเลยมิถุนาไปมันก็จะเป็นการหาน้ำยาก หาน้ำกิน มันจะกินน้ำเจ้าของฝนตกมามันสิบ่มีน้ำ หวาน ไม่กินมันเองก็ต้องจะกินน้ำเจ้าของ ก็เป็นว่าเผึ่งเขาบ่มีน้ำ ช่วงนั้นครับ มีอย่างมันก็จะกินประทังชีวิตของมันไปก่อน เพราะว่าบ่ให้มัน มีท้องบ่ให้มันหิวคือคนนี่แหละ เบิ่งครับพาเปิดเบิ่งบัดนี้ ที่เป็นจังได สิสงคือบ่ ก่อนอื่นก็ต้อง ขออนุญาตได้ผึ่งเด้อ พ่นควันซะก่อน เพราะว่าให้เป็นสยบ ความดุร้ายของผึ้ง เพราะว่าผึ้งเนี่ยคันถ้าเฮา บ่ใส่ควันอย่างไรบางครั้งมันก็ให้เป็นทนาย บางครั้งก็ บ่ให้ โอ้ขาดข้างล่างพี่น้อง ขาดหลาย เห็นไหมครับ เราผ่านกันเป็น ขาดลงกอง ขาดอยู่ในกอง เห็นบ่พี่น้อง น้ำหวานหลาย ขาดเละใส่กล่องแบบนี้ เขาสิล่าง หากินเบิดบ่ไหวบ่น้อผึ้งอะไรมันสิดูดน้ำหวานคืน ครับเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันต่อไปครับ เดี๋ยวมาขึ้นมาให้เบิ่ง นี่ครับเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งในกล่อง เพราะว่า มันขาดขากล่อง ครับก็คอยปาดออกจากก่อน ปาดเอากล่องแล้วยังไปเอาขาฝา มาผู้เดียวครับมันก็เลยขุกขักจักหน่อย มีคนซอย คนซอยตัวซอยบ่อยู่มื้อนี้ ลูกหลานบ่ได้มานำมันก็เลยยากจักหน่อย นี่ครับตัวอ่อน กับน้ำหวาน ปนกัน ตัวขังนี้น้ำหวานยังหลาย มีน้ำหวานขังหนึ่งมี ตัวอ่อนก็เลยจำเป็นต้องได้เอาออกคือเก่า คันเสียตัวอ่อนแตกใส่มันก็ น้ำหวานเขาก็สิเสียหาย มันสิบูด ตัวเละลงข้างล่างหลายอยู่น้ำหวาน เห็นไหมครับก้อนน้ำหวาน สมควรอยู่ นี่ครับตัวอ่อนกำลังแซ่บ ซ้ำนี่ ตัวน้ำผึ้งเขาบ่ได้หลายครับถ้าได้ตัวอ่อนแบบนี้ มันจะเป็นตัวอ่อนหลายครับท่าน ตัวอ่อนหลายน้ำผึ้งก็บ่หลาย ครับสำหรับผึ้ง เขาเสียวลูกออก เอาลูกออกเบิดบัดนี้เขาก็จะเก็บน้ำหวานใส่ เอาตัวอ่อนออกเฮ็ด ให้เป็นแม่แล้วก็ไปหาน้ำหวานมาใส่ละบัดนี้ สำหรับผึ้งเขาจะเป็นแบบนั้น โอ้ฝานี่ยังเป็นตัวอ่อนอยู่นี่ จะได้แยกอีกไหม ข้างนึงเป็นน้ำหวานข้างนึงเป็นตัวอ่อน นี่ครับนั่นนี่เป็นน้ำหวาน นั่นเป็นนี่เป็นตัวอ่อน เราต้องเอาออก เห็นบ่พี่น้อง นี่เขาจะใส่เกสร ใส่เกสรมันจะเป็นอาหารเขา ก็จะกินยามบ่มีถ้าเป็นคนก็หาเขาใส่เราไว้ เก็บใส่เราไว้ยามหิวก็จะได้ เอาไปสี ครับความคิดของผึ้ง อาจจะคือฮ้อนเขานี่แหละ ครับบัดนี้เขาจะมาเอาอยู่กับฟ้าบัดนี้ ฟ้าก็ห้องเฮิดๆมาแล้วครับฝน ยามฝนตกน่าสิแล้วก่อนอยู่ น่าสิแล้วก่อนฝนอยู่ เฝ้าเก็บเฝ้าย่านฝนตกห้ำ นะครับมีน้ำแล้ว เราบ่ทันได้เตรียมดี ตัวก้อนนี้ก็เสร็จเต็มแล้วนี่ทั้งเถิงข้างล่างยังบ่ทันมีน้ำ โอ้ยอย่าเฝ้าตกเด้อเจ้านายเอ้ย เสียงฟ้าครับห้องฮึดๆน่าสิแห้งอยู่นี่ ถ้าเราผึ่งแล้วก็บ่ว่าดอกตกก็ได้ เห็นไหมครับก้อนน้ำหวาน ควายนี่เป็นตัวอ่อน ปัดเขาลงกอง ปัดเขาเขากองไว้ ให้เขาสั่งหางคอครับคนท่าเขาบนนี้ คนท่าเขานี้ก็ จำเป็น เพราะเขาไม่ได้จับนางพญา เขาแบบเอาตามธรรมชาติโลด ออกแบบ ง่ายๆ คันถ้าเขาอยากอยู่ก็ให้เขาอยู่ คันถ้าเขาบ่อยู่ก็ เขาสิไป เขาเลี้ยงของเขา ปีใหม่เขาคือสิคืนใหม่คือเก่า นะครับก้อนน้ำผึ้ง เห็นบ่พี่น้องก้อนน้ำผึ้ง เห็นบ่ครับ เอาส่งฟ้าวๆนี่จักหน่อย ฝนตกมาเนี่ยก็บ่เป็นจังซี่ น้ำผึ้งเขาก็สิเสีย มีความชื้นครับ เห็นไหมครับน้ำผึ้ง ถ้าฝนตกห้ามตอนเรานะครับ ตอนถ้าเก็บบ้านแล้วเนี่ยฝน มาเลอะ ถ้าฝนตกห้ำ ผึ้งเขาเป็นมีความชื้นทันที มันก็จะเป็นฟองอากาศครับยามหันนะ เวลาเขาใส่ขวดมันก็จะเป็น ฟอง น้ำผึ้งเขาก็สิบ่งาม นะครับเพิ่นจังฟ้าเอาน้ำผึ้งเดือนห้า ตอนฝนบ่ตก เพิ่นก็จะเลี้ยงเอาให้มันแล้ว นะครับมีนางพญาบ่ คือเป็นกูเป็นก้อนนี่แท้ บ่เห็นครับ ปัดลงกล้องให้เขา ให้เขาไปหาหมู นะครับน้ำหวานย่อยหยดๆ เห็นไหมครับก้อนบางไง ครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากพ่อแม่พี่น้องครับกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับ สำหรับคนที่ สนใจเลี้ยงผึ้ง ผู้ที่เขามาเบิง ตั้งแต่ต้นจนจบครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ที่สนใจเฮ็ดสนใจเลี้ยง พยายามอย่าใจห้อนครับใจเย็นๆ เดี๋ยวเขาก็ที่เข้ามาเอง เขาจะใจห้อนว่านั้นเขามาแท้นั้นเขามาแท้ มันบ่ถึงเวลาเขาก็บ่เข้ามา เขาที่บังคับเขาก็บ่ได้ครับเพราะว่ามันบินมาเอง เพราะว่าเขาตั้งล้อมันบ่คือเขาจับใส่ ถ้าเขาจับใส่กล้องนี่ มันก็เป็นแบบนึง ครับสำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีครับ